อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องต้อมน้อยนิวเชฟครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาชม อ่าเป็นงานมิตติ้งนะครับ เป็นงานมิตติ้งที่ชื่อว่า Car and Coffee นะครับผม ที่
ขอบคุณมากครับรับรางวัลจากพี่คิงครับพี่
หนองประจักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับผม
แนวทางการแต่งรถมีการหลากหลายนะครับพี่
เวลาตอนนี้แปดโมงเจ็ดนาทีครับวันที่
อยากแนะนำว่าเราต้องแต่งรถ ที่เราลูกน้องเรา
ยี่สิบสาม
กับคนใกล้ตัวที่แต่งรถอ่ะท่านต่อไป
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสาม ครับผมเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
อ่าพี่หนุ่มหล่อของผม
หกสิบแปด ครับผม
นะครับสโลแกนบริษัทครับพี่
เดี๋ยววันนี้พามาชมบรรยากาศนะครับ
ครับผม
พามาชมบรรบรรยากาศนะครับ
การแต่งรถ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เจาะ เจาะลึก
เอ้ย
รถทุกรุ่นนะครับ พามาชมบรรยากาศ
ใครเห็นด้วยกับข้อนี้ยกมือครับพี่
รถสวยๆนะครับผม
โอ้โห
ไป ไม่ต้อง
สโลแกนว่าไงครับพี่มี
พูดเยอะครับ
รักชีวิตอย่าคิดสู้เมียครับผม
เดี๋ยวพาไปชมครับผม
ผมเห็นด้วยครับวันนี้ผบมาคุมด้วยคุมหลายงานแล้วนะผบผมนะ ดีครับพี่ต่อครับ อยากแนะนำคนที่เข้ามาในวงการยังไงเอ่ย
พามาชมครับผมนี่
มีต้องพร้อมไหมหรืออะไรไหมเฮ้ยผมกำลังเพิ่งออกรถมือสองมาคันนึงทำยังไงดี
เปิดคลิปมาก็คันนี้เลยครับ นี่เปิดคลิปมาก็คันนี้แล้วครับ
ค่อยๆ เราต้องบอกเมียเท่าไหร่เรื่องอะไร
มอเตอร์ไซค์ครับผม
ชุดหนึ่งสมมติหนึ่งล้อแม็กเราซื้อมาสองหมื่นเราบอกเมียเท่าไหร่
บิ๊กไบค์ครับ
ยืมเพื่อนครับ ยืมเพื่อนนะครับโอเคขอบคุณมากมอบรางวัลครับพี่ขอบคุณมาก
โอ้ เป็นดูคาติครับ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเอสครับผม
ใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายในเขตพื้นที่อีสานบนนะครับติดต่อพี่คิงได้เลยนะครับอ่าอีกท่านหนึ่งอยู่ข้างพี่คิงผมเลย
นี่ อันนี้ ยามาฮ่าเอส
สโลแกนของเอส
อาร์ครับผม
ไนคือ การแต่งรถคือชีวิต ขอดังๆได้ไหมสโลแกนต้องมีแบบเทานิดนึงเพราะการแต่งรถคือชีวิต
โอ้ รุ่นอะไรเนี่ย
ครับผม
โอ้โห
การแต่งรถของพี่
ออโต้ด้วย เอา
ขอแนะนำชื่อไหมนิดนึง
เอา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 
ชื่อโม ครับผม อ๋อทำรถให้กับคนอุดรทำไมคนอุดรไปทำไกลจังทำไมไปทำปรานบุรี
นี่มาชมคันนี้ต่อครับ
อะไรนะจ๊ะ
อู้ สุดจัด
รักแท้โอ้โห ครับต้องขอบคุณมากนะครับทีมงานของ เอ็ม เค มาหลายคันเลยนะครับ แล้วก็เห็นว่าต่อด้วยในปลายเดือนมีนา
อู้ ฟิตเมนต์โคตรได้ครับผม
จัดไป
พามาชมครับเบรกครับเบรก
โอเคแล้วเจอกันสุราษฎร์ขอบคุณมากครับพี่แอร์กับทีมงานนะครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวไปรับของรางวัลหลังไมค์นะครับพี่ครับผม
นี่ครับผม
อ่ะเราจะเดินคุยอะไรกันดีสายกระบะผมขอตัวแทนสายกระบะ
โอ้
หาผมนิดนึง
สุดจัดครับ
สายกระบะครับ ผมอยากส่งตัวแทน ไม่ผมไปไกลไม่ได้พี่ ผมอยู่ละแวกเนี้ย มาหาผมนิดนึง สายกระบะขอหน่อย ขอหน่อย มาหาผมตรงนี้พี่ เดี๋ยวเรามีรางวัลกัน อ่า ใครวะ
นี่ครับ
พี่ใครอยู่ใกล้
สุดจัด
ขอรางวัล ขอรางวัลพี่ อะไรก็ได้
เดี๋ยวพามาชม
เดินมาหาผมหน่อย เราจะอยู่ตรงนี้ เชิญครับพี่ฝากแนะนำตัวให้ผมนิดนึงชื่นใจ
บรรยากาศ กันแล้วกันนะครับผม
เชิญครับพัก
นี่
ขยับมาอีกนิดดีกว่าพี่ สัญญาณไวเลสมัน
นี่ครับ
อ่อนไปนิดนึง
เดี๋ยวพาไปชมกันไปเรื่อยๆครับผม
ครับพี่เชิญครับ
อาจจะมี
นานล็อกใหม่แล้วเปลี่ยนมือ่อ่ะแนะนำตัวเองนิดนึงพี่
พีๆมากันเยอะครับวันนี้ครับ
ในกลุ่มกวน ครับผม
นี่ครับ
ผม ชื่อทีมหรืออะไรต่างๆก่อนเบื้องต้นก่อน ผมชื่อตีครับ ครับพี่ตี
นี่พามาชมกันเยอะครับผม
เอฟ ที เอ็ม เป็นตัวแทนของ S ไนน์ นะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วย ขอบคุณอยากแนะนำการแต่งรถสไตล์ของกระบะแล้วกัน
คันนี้จะเห็น บ่อยมากครับที่จังหวัดอุดรครับผมคันนี้ครับ
แนะนำให้ผมนิดหนึ่ง ในรถที่พี่มาแต่งแบบไหนอะไรแบบไหน
เป็นมาสด้าครับผมมาสด้านะ คันนี้เลยครับ พาไปชมกันต่อครับผม
น่าพี่นัทแหมลูกพี่มาก่อนพี่ ยินดีต้อนรับพี่นัทนะครับ
อี
ต้องขออภัยผมไม่ได้ไปงาน
อันนี้ Honda Accord ครับ
หนักมาก
โอ้
พอควร ครับผมแต่ฝากทีมงานไปยินดีครับครั้งแรกพี่นัทแนะนำตัวแทนหน่อย ดีตัวแทนผมครับพี่นัทครับ เอส ที เอ็ม อุดรนะครับ ครับผม ขอไมค์ขึ้นขึ้นหน่อยครับพี่แนะนำการแต่งรถของหน่อยครับพี่
นี่
ครับผม
คันนี้คลาสสิกมากครับ โอ้โห
ทุกลม
Mercedes Mercedes Benz นะ โอ้
ครับ ให้มันดูใสๆให้โดน
โห บังเอิญมาเจอดาราด้วยครับ
ขับสบายไหมพี่
นี่
นิ่งคล่องตัว
นี่ก็ อี สี่หก นะครับ ล้อเป็นแบบเอ่อ แอล เอ็ม นะ
รถ
สวยมาก
แต่งแบบไหนก่อนพี่
คลีนนะครับ
ผมว่าถ้าแต่งแบบพี่อ่ะ
อันนี้แต่งแนวแรลลี่เลยนะ
อ่าเริ่มต้น
พร้อมโดดทุกเนินเพลิดเพลินทุกหลุม ไปได้หมด
อ่าเปลี่ยนแปลงจาก
บังเอิญมาเจอดาราด้วยครับ <laughs> นี่
บางทีเราไปงานแบบ ไปงานซ้ำๆที่กรุงเทพเจอแต่รถเดิมๆ
ชมกันต่อครับผม
ขอบคุณครับขอมอบรางวัลครับพี่ นิดหนึ่ง อ่า
นี่นะ อันนี้น่าจะเป็น เป็นแถวแจ๊สก็ว่าได้นะ แจ๊ส จี เค นะ นะครับนะ โอ้แต่ละคันครับ สวยๆทั้งนั้นครับผม นี่ บอกไว้ก่อนนะครับอาอาจจะไม่ได้เจาะลึกทุกคันนะครับผม เพราะว่าถ่ายเน้นบรรยากาศนะครับ เพื่อให้ชมครับผม โอ้คันนี้เปิดห้องเครื่องด้วยครับ อ่า เปิดห้องเครื่องเราก็โชว์นะครับ เราก็ชมหน่อย โอ้กำลังร้อนๆเลยครับ นี่
ปีนี้เราจะลุก
โอ้ สวยๆเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่นะครับ
อู้
สวัสดีครับขอบคุณงานครับ
รุ่นอะไรนี่
ฮัลโหล เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่อันนี้พี่จ้ะ
ฮอนด้าเหรอ
แบตเตอรี่ผมวางอยู่ตรงนั้น เปลี่ยนอันนั้นแล้วก็มาเอาอันนี้ โอเค ตอนนี้ดึงกลับมาดึงกลับมาผมขอจับรางวัลจับรางวัลหมายเลขมันร้อน
โอ้มี มีเทอร์โบด้วย นี่
อ่ะไอ้หนูเชิญหน้าบูธแบบนี้จับรางวัลแล้ว
เทอร์โบซ้ายเลยครับ โอ้ โมเจน
เชิญพี่พี่นาบูธนะใครมาไม่ถึงผมไม่ให้รางวัลนะ ตอนนี้ผมจะแจกเสื้อ
มี บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ
สามรางวัลครับ มาหน้าบูธให้ผมนิดนึง เสื้อสามรางวัลหมายเลขสี่สิบสามคุณต้น หมายเลขหนึ่งหนึ่งคุณซีหมายเลขเจ็ดสิบสี่คุณเอฟมาผมครับสามเบอร์ครับ
มี มิตซูบิชินะครับผม
หมายเลขสี่สิบสามคุณต้น
มิตซูบิชิ
หมายเลขสิบเอ็ดคุณซีหมายเลขเจ็ดสิบสี่คุณเอฟมาหาผมครับแจกครับแจกเสื้อสามตัวครับพี่เบอร์อะไรครับพี่ เบอร์สิบเอ็ดยืนก่อนครับ เบอร์เจ็ดสิบสี่เบอร์สี่สิบสามเบอร์เจ็ดสิบสี่เบอร์สี่สิบสาม
นี่ เดี๋ยวคลิปนี้พาชมกันไปยาวๆเหลืออีกเยอะครับ
ลงทะเบียนครับพี่ลงทะเบียนก่อนได้
ไม่ว่าจะรถ รถเก๋งรถกระบะครับผมเดี๋ยวพาชมให้หมดเลยครับ
ผมแจกนะใครไม่มาเจ็ดสิบสี่หนึ่งโอเคสิบสาม
เดี๋ยวต่อด้วย Honda ครับผม
เบอร์สี่สา ม สี่สามหนึ่งสี่สามสองสี่สามสาม
นี่ อันนี้น่าจะเป็น Honda Jazz รุ่น
เบอร์สามสิบสอง ครับ
รุ่นก่อนๆรุ่นน่าจะรุ่นแรกอะ
รอก่อนแป๊บนึง อ้าวสวัสดีครับพี่แมน ครับผม
นี่
อ่าพี่แมนอยู่นี่เดี๋ยวมอบรางวัลเลย
คันนี้คลาสสิก
นะยินดีต้อนรับครับออโต้ฮาร์ครับ
<laughs> คลาสสิกจัดเลยครับ นี่ โอ้
อันนี้เบอร์อะไรพี่
นี่
อ่าโอเคสามสองสิบเอ็ดเจ็ดสิบสี่
น่าจะเป็น Honda ทั้งหมดเลยนะครับแถวนี้
โอเค ยืนตรงนี้ครับพี่ ขอบัตรขอบัตรครับ
นี่โชว์ห้องเครื่องเลยครับ
สามท่านอ่ะพี่แมน
นี่เปิดฝากระโปรงออกเลยครับผม
มอบรางวัลให้ผมหน่อย
นี่ไงครับ
ขอสามอัน จ้ะ
สุดจัด โอ
โอเค้
มีกระตีด้วยครับ
เอ้ยตากล้องมีไหนเอ่ย
นี่
ไม่จับที่มอบแต่ละคน รอบมัดเออ พี่เบียร์พี่เบียร์ถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ต่อด้วย Honda Jazz ครับ
อ่ามอบทีละคนพี่
โอ้
อ่าแล้วมอบนิดนึงมาน้องพี่ตี้มายืนข้างพี่แมนหน่อย
Jazz มาเยอะครับงานนี้ นี่
มอบคนแรกก่อนเลย
Jazz จีเค นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอพี่ตี้แป๊บนึง พี่ตี้ไม่ต้องไปเดินแล้วอยู่ตรงนี้แหละ
ในส่วนตัวผมว่าสวยนะ เนี่ย แจ๊สรุ่นเนี่ย สวยมาก
ตอนแรกจะมอบเสื้อพี่พี่ใครได้เสื้อ
นี่ครับ
เบอร์ต่อไปครับเบอร์ต่อไปครับของเราเอาท่านครับเบอร์ยี่สิบ
อาจจะพูดอะไรไม่ได้มากนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามถ่ายบรรยากาศให้ดูทุกคันนะครับผม เพราะว่า ถ้าพูดเยอะข้อมูลอาจจะผิดเพี้ยน จะทำให้ท่านผู้ชมเข้าใจผิดด้วยนะครับผม อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ นี่ อะไรเนี่ย โวโวเก้นน่ะ นี่ครับ
เจ๊อยู่ไหมครับ
เดินมาหนึ่ง สอง สาม แถวที่สี่นะครับ ต่อไปแถวที่ห้าครับผม
อาเชิญครับผม ที่แปดจะรอ
โอ้ ฮอนด้าเยอะนะครับ งานนี้ นี่
ฮัลโหล
มาอีกก็เจอ เริ่มที่แจ๊ส อีกเช่นเคยครับ
เรียนเชิญพี่นัทอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า ต่อด้วย Civic ครับผม
เดี๋ยวมามอบรางวัลให้กับ
อ่า น่าจะเป็น Civic เอฟ
อ่ะ
ดี นะครับ
ถ่ายรูปหน่อย
โอ้ แถวนี้ Civic เยอะครับผม นี่ เอ้ย สีเขียวก็สวยนะ จะว่าไป
หมายเลขสี่สิบสี่หนึ่ง
ต่อด้วยสีส้มครับผม
สี่สิบสี่ครับเชิญครับสี่สิบสี่ห้าสิบห้าเบอร์ห้าสิบห้า เบอร์ห้าสิบห้าครับ
โอ้ ห้องเครื่องเป็นอย่างนี้เลย อืม มีเทอร์โบไหมเนี่ย ดูแล้วน่าจะไม่มีนะ ไม่มีครับ โอ้ เครื่องคันนี้น่าจะมาจากไกลนะ สตาร์ทเครื่องไว้รอเลย แล้วสตาร์ทเครื่องยังไม่ดับเลย คันนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรครับ จะเห็นดีครับผม จะเห็นบ่อย สวยครับ สวย
ไม่ใช่พี่นัท เอส ซี เอ็ม เชิญมอบรางวัลครับพี่
อันนี้พี่เขาน่าจะเป็นร้านสติกเกอร์ด้วยนะ
ครับพี่เดี๋ยวรอพี่นะ
เนี่ย
รบกวนนิดนึงครับพี่
เนี่ย พี่เขาจะเป็นเจ้าของร้านสสติกเกอร์ด้วยนะครับ ที่จังหวัดอุดรครับผม อันนี้ ดูลายครับ
รบกวน
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่นัทมา
ชื่อ ชื่อร้านพี่เขานะ
ครับเชิญครับพี่ เดี๋ยวผมถือให้เดี๋ยวผมถือให้เดี๋ยวพี่มอบรางวัลให้ พี่สาวนะพี่เชิญครับ
เอสเอ็ม
อยู่ตรง
สติกเกอร์มาเนียครับผม
อยู่อยู่คู่นะครับพี่อยู่คู่พี่พี่อยู่กลาง
นี่น่าจะเป็น Honda
เบอร์ห้าสิบห้าอาจ้า
Honda พูดง่ายๆก็คือ Honda สามประตูหรือหรือเปล่า สามดอ พูดง่ายๆอ่ะ ใช่ครับ
อ่ะอีกท่านหนึ่งครับพี่นัทครับ อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่ง
เนี่ย สามดอสามสี่ห้าคันครับ โอ้ คันนี้คลาสสิกมากครับผม โอ้ ต่อทะเบียน
ขอบคุณพี่นัทมากนะครับอุตส่าห์วิ่งมาขอบคุณครับ
ถึงปัจจุบันนี้ด้วยอ่ะ
ยินดีครับพี่ โอเค รางวัลต่อไป แจกอะไรดีพี่เกม แก้วน้ำห้ารางวัลผมจับเองอะไรเองหมด
โอ้ สุดจัด โอ้โห บูเก้นครับผม
โอ้พอดีเลย
นี่
หมายเลขที่หนึ่งเก้าสิบสาม
อันนี้มาสด้านะ ดูก่อน ดูเครื่องก่อน
เก้าสามครับหมายเลขเก้าสาม
นี่
ขออนุญาตยกมือให้ผมนิดนึง
เฮ้ย ทำไปเล่นไป
ถ้าไม่มียกมือผมผ่านนะ เก้าสิบสามคุณนิว
นี่เปิดไฟหน้าด้วย
จ้ะ อ่ะยืนรอแป๊บหนึ่งพี่เบอร์แปดสิบสาม
นี่ เปิดไฟหน้านี่ แบบนี้เลยครับ
แปดสาม
นี่
ขอโทษ แปดสามโอเค ห้าสิบเจ็ด
อ้าว มาต่อครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
อู้ เริ่มต้น
เบอร์ห้าสิบเจ็ดครับ
กระบะก็ เปิด กระบะโหลดเตี้ยมาเลยครับผม
ยกมือให้ผมหน่อยห้าสิบเจ็ด
ใช้ถุงลมไหมเนี่ย <laughs> โอ้
โอเคห้าเจ็ดมาแล้ว หก
เนี่ย
ห้าหกสิบห้า หกสิบห้าครับ
เตี้ยเกินนี่ นี่ ดู
หกสิบห้า
ดู
หกสิบห้าหนึ่ง
เอาไม้บรรทัดมาทะมาวัดดูครับนี่
คุณแจนคุณแจนหกสิบห้าคุณแจนครับ
โอ้ อะไรดิ
เอามาถึงเลยมาจ้ะ
โอ้
เบอร์ยี่สิบสี่ครับคุณออย
โอ้มีระบบถุงลมครับ
คุณออยครับ โอเคเชิญครับมาต่อแถวตรงนี้พี่เอา
ระบบถุงลมครับผม
จ้ะ เอาไปแลกไปเอาบัตร
นี่
ขอแก้วรางวัลห้ารางวัล
เตี้ยขนาดนี้ต้องระบบถุงลมแล้วล่ะครับนี่
พี่แมนขออีกทีได้ไหมมามอบรางวัลอีกที
โอ้ นี่ นี่หลังกระบะจะจะทำเป็นซุ้มนะครับซุ้มรับ
ตรงนี้ตรงกลางด้วย พี่แมนมอบรางวัลอ่ะคนแรก
มารับกับล้อครับผม
คนแรกเลยครับไปกับพี่ผู้หญิงก่อนเลย
นี่
เฟิร์สครับผม เดี๋ยวรอกล้องพี่แมนต้องดูกล้องนะครับ ทุกคนดูกล้องครับ หลบมุม
อันนี้จะ
อ่าเบอร์สองต่อเลยครับ
ไม่ได้อธิบายเจาะลึกมากนะครับผม
เดี๋ยวพี่ออกให้ เบอร์สองครับ
นี่ เดี๋ยวพาชมด้านหน้าครับ
อ่าเบอร์สามต่อไป
มีป้ายจังหวัดอุดรด้วยครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นมาสด้านะ ดัสสัน
เบอร์สี่ครับ เบอร์สี่ครับ
นี่
ลำดับที่สี่
อู้คลาสสิกมากครับ
อ่ะโอเค
นี่
พี่บี
ดูคันนี้ครับ จัดเต็มมาก นี่ ดูห้องเครื่องครับ
คนที่ห้าครับ อ่าพี่บีมถ่ายรูปด้วยเชิญพี่บีมครับ
โอ้ สุดจัด
โอเค ตอนนี้ตอนนี้ผม
นี่ ต่อไปจะเริ่มเป็นกระบะรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับผม
น้ำมันเครื่องสปิริตออยล์หนึ่งชุด
นี่
สี่ลิตร ผมจะมอบรางวัลน้ำมันเครื่องสปิริตออยล์ สี่ลิตรหนึ่งรางวัลเป็นรางวัลใหญ่ของเรานะครับ
นี่น่าจะเป็นรถตู้ครับรถตู้
อันนี้แข่งขันกันนิดนึงผมอยากได้ห้าท่าน ห้าท่าน ห้าท่านนี้นะ
นี่นะ
เตรียมข้อมูลก่อนสินค้า เอส ไน มีอะไรบ้างพูดให้เยอะที่สุด
ตู้นะ อันนี้เป็นกระบะครับผม
สินค้าเอสไน มีอะไรบ้างพูดให้มากที่สุด ในห้าท่านเนี่ยใครพูดมากที่สุดได้สปิริตออยล์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ สี่ลิตรไปเลย มูลค่าเท่าไหร่ครับ มูลค่า
อ๋อ New Isuzu สองพันยี่สิบสี่ครับผม
หนึ่งพันแปดร้อยบาท ขอห้าคนครับ
นี่
ใคร ชัวร์มา ไม่ต้องกลัวพี่ผมวางใจว่าคนอื่นก็พูดไม่ได้เยอะ เยอะแยะเดี๋ยวผมใบ้ให้ อ่าพี่บีช่วยด้วยมาเนี่ยตัวแทนผมก็อยู่หลายท่านถามตัวแทนได้เลย
นี่
ขอตัวแทนอยู่บ้านครับ นี่ไงถามพี่แมนพี่แมนยังยืนเนี่ย ได้ ตามพี่เอผมที่ไหนอะยืนกินกาแฟเชิญเลยครับครับผม ห้าท่านอ่ะเหลือสาม
สองคันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ
สามท่าน
แต่งมาจาก
ให้ชุดเดียว
เอ่อ เอส อี
แต่คนที่เหลือ
ขออภัยครับ เอส ที เอ็ม อุดรธานีครับ
มาห้าท่าน
เอส ที เอ็ม Racing อุดรนะครับผม สองคันนี้นะครับ
อีกคนนึงครับท่านหนึ่งอาสามเชิญเลยครับ ขออีกตัว ไม่ใช้ได้ไม่ใช้ได้ โอเค เอาใครก่อนเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเอาเดี๋ยวหนูลืมหนูลืม
สีส้มแล้วก็สีเขียว จัดเต็มทั้งคู่ครับผม
เดี๋ยวขอได้ก่อน
นี่ครับ
ขอเพิ่ม สโลแกนของ
โอ้ ระบบหัว fitting
จ้า
จัดเต็ม
กรรมการช่วยนับหน่อย น้ำมันเครื่องอะไร
นี่ ประกบกับล้อ เอ็ม เค ครับผม ปีก หก pot ใหญ่ Brembo ครับ สุดจัด
อ่ะอะไร
เบรกก็เขียวอ่ะรถก็เขียวอ่ะโอ้ สวยงามมาก
อ่ะให้อะไรอีก
นี่จะเป็นรถรถตู้อ่า มูลมูลนิธิแอมบูเลนซ์ครับผม คันนี้ก็สวยนะอันนี้คันนี้ก็อยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ดูระบบ ดูระบบไฟครับจัดหนักจัดเต็ม นี่ อ้อมมาดูด้านหลังครับด้านหลัง ยังมีรถมาจอด เรื่อยๆนะครับผม นี่จะเป็นรถตู้ คอมมิวเตอร์ รุ่นล่าสุดครับ อู้ ดูเบรกครับ จะใหญ่ไปไหน เนี่ย ดูครับดู เบรกมงเบรกมือมีหมดครับ สุดจัด มาชมด้านหน้าครับ นี่ สวยนะ
S ไนน์ เองนะครับ เรายืนยันว่าเราผลิตจากประเทศไทยแต่เราใช้สูตร ผมมั่นใจว่าสูตรที่ดี
คันนี้จะมา จะมาแนวสไตล์ออฟโรดครับผม
ไม่มีเสริม นะฮะในราคาที่ประหยัดมากสำหรับตัวแทนจำหน่ายลองออกนะครับผมผมบอก
แต่ว่าดูคลีนมากครับ สะอาดมาก
แรงหมุนมากๆนะครับ ต้องลองครับพี่
เนี่ย สไตล์ออฟโรด
ครับอ้าวที่หนึ่งรับ Spirit Oil ไป
อันนี้รุ่นอะไรนะ
หนึ่งลิตรพร้อมเครื่องหนึ่งตัว มีสองอันเลย
คิดไม่ออกครับ แต่ว่า อยู่ในหัวอยู่แต่ว่าคิดไม่ออก เออเดี๋ยวไปหาข้อมูลเดี๋ยวจะ
ขอบคุณนะครับ ใช้รถอะไรพี่เบนซินดีเซล
มาใส่เสียงให้นะครับผม
ลงตัวเลยไหมสี่ลิตรอ่าลองดูอ่ะพี่พี่เบียร์ไปส่งพี่เขาหน่อยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากอ้าวรางวัลต่อไปกัน
นี่ นี่จบท้ายด้วยกระบะครับ
อ่าเรารางวัลต่อไป
เอามีมอไซค์อีกครับผม
ผมอยากผมอยาก
เอ้ย
ผมอยากได้คอมเมนต์ผมอยากได้พรีเซนเตอร์ผมอะคุยเรื่องน้ำมันเครื่องก่อนพรีเซนเตอร์ผมว่าใครอะพี่
เฮ้ย เวฟร้อยยี่ห้าบังลมนี่หว่า
พรีเซนเตอร์ใช่แหมพี่
นี่
พี่ต้องระวังพรีเซนเตอร์ผมสปิริตผมแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีถังในในตัดด้วย เฮ้ย
เออ
พูดเป็นเล่น
อ่ะพี่นิกไปยืนใกล้รถพี่รถพี่ใช้น้ำมันอะไรครับผม
ครับ
เจ้าของรถไปไหนดิ
ยืนประกบกับพี่นิกก่อนเลย
ใช้งานได้จริงหรือหรือเปล่าเนี่ยครับ
ครับครับพี่
เฮ้ย
รถคันนี้มาโชว์เพราะอะไรครับ
นี่โจ๊กเกอร์นั่งด้วยอ่ะ โอ้ย อย่างเท่
ครับ ครับผมคันนี้ไม่ได้ว่าแรปเฉยๆนะครับพี่สินค้าคือของเอส
นี่ ลูกมะพร้าวหนุนเลยนี่ เป็นไงล่ะครับ
ไนน์
นี่ลูกมะพร้าวหนุนท่อไอเสียเลย
ตัวหลักเลยก็คือเป็น Spirit Oil นะครับพี่ใช้สปิริตตัวไหนครับพี่
ครับ
ตอนนี้คือใช้ตัวไรจิน
โอ้ระบบหัว fitting ครับผม
ไลจินไลจินคือกระป๋องส้มที่แจกเมื่อกี้นะครับ
เฮ้ย คันนี้สุดว่ะ
ใช่ครับคือตัวไลจินเราจะมีโปรตีนไลจิน
ครับ
อี
ใช่
อ่าน้ำมันเครื่องอันนี้ตอนนี้คือที่ใช้อยู่ก็ตัวไลจินครับกระป๋องส้ม
ไลจิน
โอ้ดู
กระป๋องส้มสตาร์ทสี่ลิตร หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับคุณต้องลองใช้
ดูดุมครับ
ผมมั่นใจว่าที่คุณเคยใช้เกินราคานี้คุณลองมาใช้ตัวนี้คุณจะรู้เลยว่า
ระบบซี เอ็น ซีครับผม โช้คโอลิน
ถูกไหมผมมั่นใจว่าพี่นิกเคยใช้หลายแบรนด์มาก
โอ้โหสุดจัด เนี่ย
ครับผมแล้วทำไมถึงตัดสินใจใช้ตัวนี้แล้วยอมแรปรถเป็นลายของเราครับพี่
แค่เวฟเองน้อง จะร้องทำไมโอ้ไอ้เหี้ย
คือผมมองว่าเนี่ย อันนี้เอาเอาตามหลักความเป็นจริงก็คือ
ครับ
มันใช้งานได้จริง
อี
ครับ
ไม่น้ำมันน้ำมันเครื่องไม่หายนะฮะ
นี่ทีเด็ด
ครับ
แล้วก็
หมวกกันน็อกหม้อหุงข้าวครับ
มันลื่นดี ค่อนข้างดีเลย
ครับพี่
อีกเรื่องนึงคือเรื่องของราคา
เฮ้ย
ราคา
ราคาที่เข้าถึงได้
เขาถึงได้ง่ายเลยใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ผมว่า
นี่เอา
ด้วยราคาแล้วก็
เดี๋ยวยังไม่ไปไหน เดี๋ยวพามาชม
ครับพี่
มัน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 
รายละเอียดครับ
ถูกป่ะ
เนี่ย
โอเค
ใช่ครับ
กันสะบัดครับ
อยากแนะนำยังไงให้คนลองใช้ครับพี่
จริงๆน้ำมันเครื่องเนี่ยเราเราลองใช้ได้นะ
ครับผม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งมัน
อันนี้
ถูก
อ่ามันสามารถลองใช้ได้
เกเก อันนี้เป็นเกวัดอะไรเนี่ย
เหมือนเราเหมือนเราผิดกับร้านกาแฟถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยวันนี้อร่อย
อาจจะไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมดนะครับผมนี่
เฮ้ยลองร้านนี้
ใช่
เฮ้ยถ้าอร่อยแล้วมันถูกกว่าล่ะ
ใช่
อ่า
ใช่มันคือมันมันก็เหมือนการกินเราเลยอะ
ถูกต้องครับ
คือรถเราก็ลองได้
ครับผม
ว่าเฮ้ยอันนี้ถ้ามันใช้คือเราถ้าเราขับรถทุกวันเราจะสัมผัสได้เลยว่า feeling
เฮ้ย
ถูกต้องครับ
แต่ละน้ำมันเครื่อง
ได้แต่เฮ้ยครับ
แค่เบอร์ไม่เหมือน
ได้แต่ว้าว
ก็ขับไอ้เบอร์เดียวกันคนละยี่ห้อ
ไม่รู้จะจะอธิบายยังไงดีก่อน
ถูกต้อง ผมบอกนิดนึงครับอ่าการออกแบบน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็เหมือนการขายกาแฟนะพี่
ดูเครื่องครับเครื่อง
ครับ
อเมซอน
ซูมซูมให้ดูชัดๆครับเครื่องครับ
ก็อีกรสชาติหนึ่ง
อ่าอ่าพันไทย
โอ้
เห็นไหมเน้นราคาใกล้ๆกันนะพี่นะ
สุดจัด
นั่นคือว่าผมบอกเลยว่า solution ของการออกแบบน้ำมันแต่ละแบรนด์เราไม่ได้blame ใครแต่แต่ละแบรนด์จะออกแบบโดย signature ของเขาเอง
เจาะเน้นๆเต็มเต็มจอไปเลยครับคลิปนี้
ว่าสไตล์นี้เป็นแบบ นะฮะ เอสไน
เฮ้ย
อ่ะคิดค้นตัวเนี้ยมาหนึ่งปี
สวยมากครับ
นะครับให้ลอง test นะฮะกว่าจะออกแบบมาได้และทำไมเราขายราคาถูกได้
เวฟร้อยยี่สิบห้าไอบังลมนะครับ
เพราะเราไม่ได้มียี่ปัวพี่
อ่า
เราเป็นผู้ผลิตเอง
ไฟเลี้ยวบังลม
ขายส่งกับตัวแทนของเราเอง
นี่คันนี้สี่บอลครับผม
นั่นคือสิ่งที่ดีมจะไปหากับผู้บริโภค
อ่
แล้ว
คันนี้สี่
า
ก็ตัวแทนจำหน่าย
บอลครับ
อ่า
นะครับอยากเรียนเชิญ
เครื่องก็จัดเต็มเหมือนกันครับเครื่องครับ
ผมมั่นใจคุณจะเห็น Spirit Oil ในสื่อออนไลน์
นี่
ต่อจากนี้ อีกเยอะครับแล้วก็จะ
ครับ
นี่
มี คนใช้งาน
ใช่
เอา
มีการพูดถึงอีกเยอะฮะ
ให้ชมครับผม
ครับ
แล้วจะมี influ ผมใช้คำว่า influ เราไม่ได้จ้างถูกไหมพี่
การ การแต่งก็
ไม่ได้จ้างครับ
เราเอาน้ำมันให้เขาลอง
สไตล์เดียวกันหมดนะครับแต่ว่า
ถ้าเขาชอบเขามาเรา
แต่ว่าของแต่งเนี่ย
แล้วเขาก็ยอม
ใช่
ที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรา
โอ้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
จัดเต็มมากครับ
หลากหลายฮะตอนนี้ในสื่อออนไลน์ของ
นี่
เอสไน
แต่ว่าคันนี้
เองของอะไร ต่างๆที่คน wrap สติกเกอร์
ครับ
ไม่ได้ว่าเขา wrap อย่างเดียวนะฮะเขาใช้งานจริงคุณไปถามเขาได้
เป็นเป็นปลายท่อเดิมแต่แต่ว่า โอ้
ใช่
นะครับผม
ทรงท่อเดิมครับ
ใช้งานจริงแล้วก็พี่กี้ใส่กับรถยุโรปได้ด้วย
แต่ว่า
ถูกต้องครับ
ใช่บางคนจะไม่รู้ว่าเฮ้ยน้ำมันเครื่องรถยุโรปต้อง
บอกเลย ข้างในไม่เดิมครับ
ต้องแบรนด์ยุโรปหรือเปล่า
ต้องแบรนด์ยุโรปหรือราคาต้อง
อ่า
<laughs> นี่
สูงเท่านั้นนะฮะ
ใช่ ใส่ได้เพราะผมก็ใส่อยู่
นี่
ใช่เพราะพี่ติ๊กมีอีกคันหนึ่งคือ
สามคันเนี่ยแต่งสไตล์เหมือนกันแต่
อีสามหก
ใช่ผมก็ใช้อยู่
ว่า
ผมจำได้
อ่
แล้วก็
ตอนที่พี่
า
วิ่งไป
ใช้
การ
วิ่งไปฟรานวิ่งไปเชียงใหม่ปกติน้ำมันเครื่องที่ไหน
สีการตกตกแต่งอาจจะ
ถูกต้อง
ใช่
ผมจำได้ตอนที่พี่ได้รถมาพี่โทรหาผมว่าใช้ได้ไหม
ไม่เหมือนกันนะครับผม
ใช่อ่ะอ่ะเพราะว่าเรา
อ่า
เนี่ยดูดูคันเนี้ยหัว fitting ทั้งหมดอ่ะ
ก็จะมีความเชื่อว่าเอ้ยน้ำมันเครื่องที่แบบจากรถยุโรปมันก็ต้องเป็นน้ำมันเครื่องยุโรปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่า
ถูกต้อง อย่างนี้น้ำมันเครื่องคือน้ำมันเครื่องพี่
เนี่ย
ครับ
บดไว
นะครับการออกแบบของน้ำมันเครื่องคือสิ่งสำคัญที่สุดคือปกป้องเครื่องยนต์
มีหมดนะครับผม
ครับ
นะครับการเพิ่มสมรรถนะหรืออะไรต่างๆนั่นคือแต่ละแบรนด์จะแตกต่างกันนะครับนั่นคือพื้นฐานก่อนเลยน้ำมันเครื่องจะปกป้องดูแลรถยนต์ให้คุณใช้งานตามระยะตาม recommend ของน้ำมันเครื่องแบรนด์นั้น
เนี่ยโช้ค ดุม งานซี เอ็น ซี ทั้งหมดนะครับ เนี่ย ระบบท่อ
ครับ
นะฮะ
ท่อไม่เดิมทั้งสามคันครับแต่ว่าอันนั้นอ่ะจะดูทรงเดิมแต่ว่าข้างในไม่เดิมแน่นอนครับ
นั่นคือทางเราโอเคมันยังเป็นรูปแบบของญี่ปุ่น แต่ เราใช้ยุโรปได้ตอนนี้สาย
ใช่
โช้คโอลินทั้งหมดสามคัน
กระแสยุโรปมาทาง เอสไนเยอะมาก
เฮ้ย
ต้องขอบคุณที่นี่ในตัวของ
อันนั้น
บี เอ็ม ดับเบิลยูอี
โซว่าหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่โอลินนะ
สาม อีสามหก
ครับ
โซโซว่านะ
ตอนนี้หน้าช็อปของ เอส ไน เปลี่ยนเหมือนเป็นช็อปยุโรปไปเลย
เป็นโซว่านะ
ใช่ใช่
โซว่าโซว่า
มีทั้ง เอฟสามสิบ มาเยอะมาก อีสี่หก
เนี่ย
ก็มา อีสามหก
มอไซค์มีแค่สามคันนี้นะ
ก็มา มาเยอะมากแล้ววันนี้มา
<laughs> นะครับ
set up
ไปบังหน้ากล้องเลย
โช้ค มาเปลี่ยนโช้ค
ครับ
ทั้งยูโรพาม ยูโรแม็ก
ครับ
นะครับและโดน set up เรื่องน้ำมันเครื่อง
เนี่ย
อ่า
ประมาณนี้นะครับผม
ผมลืมบอกไปว่าสปิริตมีทั้งเบนซิน
บรรยากาศครับ
ครับมีเบนซินด้วย
และดีเซล
พี่เขาก็จะ
ดีเซลด้วย
เบนซินเรามีแยก segment อยู่สองแบบก็คือ
เริ่มกันมาเรื่อยๆนะครับเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อย
ไลซินจะเป็นตัว normal แต่จริงเราใช้คำว่า
ๆงานจะจบ
performance เลยนะนะครับแล้วจะมีตัวสาย racing ก็คือโพซิน
เวลาประมาณ
ถ้าคุณลอง
สิบเอ็ดโมงเช้านะครับผม
ต้องลองใช้แล้วคุณจะชอบ
ใช่
ประมาณนี้นะครับ
นะครับ
ครับ
โอเคเราขอบคุณพี่นิ่งมากครับให้ความรู้กับน้ำมัน
ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอลา
อยากรู้อยากอะไรมาสอบถามได้นะครับตอนนี้ผมไม่ได้ จ้างมานะพี่
พี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับผม
อันนี้เราแจกของแจกอีก
ต่อแจกของแล้วมีของพี่บีมแจกด้วย
อ่ะของแจกของพี่บีมก่อน
เดี๋ยวเราจะแจกของพี่บีมก่อนเดี๋ยวเราจะจับฉลาก
เดี๋ยวก่อนลาจะพามาดู
อ่
จากกล่องจากก
รถรถ
า
ล่องนั้นเลยไหม
คันนี้ครับ
นี่ไงจับกล่องเลย
อันนี้น่าจะมาใหม่นะ
เราจะจับจากกล่องนี้เลยใช่ไหมครับพี่บีมโอเค
คลาสสิกมากอะ
ให้พี่บีมจับครับพี่จับที่กล่องผมได้
โอเคให้พี่บีมจับ
คลาสสิกมากเลยอะ
เลย
เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ก่อนเดี๋ยวแจกสติก
เนี่ย
แจกสติ๊กเกอร์ของพี่บีมนะครับตามหมายเลขตามนี้ล้วงได้เลยครับ
เกอร์พี่
อืม น่ารักมากครับ
เริ่มเริ่มพี่
โอเค
พี่บีมนะครับติดใจ
น่ากว้าง
เนี่ย
ใช่ไหม
สติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์พี่บีมถ่ายรูปกับพี่บีมนะ
เนี่ยมาดูรถ รถคลาสสิกครับ
รถเจ็ดสิบสาม
นี่
เลยเจ็ดสิบสามเบอร์ศูนย์หก
นี่เป็นของยามาฮ่านะ ให้ดูดูดูท่อก่อน
เจ็ดสิบสามศูนย์หก
นี่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปด
นี่ไง คลาส
ห้าสิบเกา
คลาสสิก้มาก
มาครับ
สามสิบเก้า
นี่มีการสะบัดด้วยครับ
เบอร์อะไรครับ
โอ้ สุดจัด
ศูนย์แปด
เจ็ดสิบแปด
เนี่ย มีทั้งสองคันเลยนะ
เจ็ดสิบแปดใช่ไหมพี่
อ่ามอบก่อนเลย
อ่ามอบก่อนเลยครับ
เนี่ย
ศูนย์แปดครับศูนย์แปด
โอ้ สุดจัด
เบอร์ที่ผมเรียกนะครับเชิญนะครับ
เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้
เอาเลย แปดเหลืองมีมีทั้งสองอันใช่
ใครชอบก็
นี่เจ็ดแปดแยกกันพี่
อ่าสลับสลับ
สามารถกดติดตามกด
อะไรนะครับ
กดไลค์กด
มาอยู่ตรงนี้พี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กดทุกอย่างที่มีให้กดก็ได้ครับผม
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
สำหรับคลิปนี้
อ่าพี่ตั๊ก
ต้อมน้อยก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
อ้าว